ครับวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่
วันนี้เรามาเยี่ยมเกษตรกรแล้วก็มาสอนวิธีการผสมปุ๋ยการใส่ปุ๋ยรอบ2เพราะรอบแรกเราได้ดำเนินการไปแล้วถึงครบกำหนดเราก็มาติดตามลูกค้าเหมือนเดิม
วันนี้เรา
เดี๋ยว
มาครับลงรถลงรถลงรถ
จะมา
เราลงไปดูข้างล่างกัน
เยี่ยมเยียน
มา
ชาวนากัน ง่วงมากเลยวันนี้
พ่อสวัสดีครับ
เอาฝึกน้อง
ถ้าคนผลิตมัน ใส่ แต่ยาที่นี่มันก็เป็นตัวลดข้าวกันนะ
เรื่องกระเด้งกระเด้ง
ผิดจังหวะ
อ่า
มันทำให้ข้าวเม็ดดำเม็ดรีบได้
อ่า
มันที่ผิดจังหวะ
ไม่ต้องลุงไม่ต้องเดี๋ยวเก็บแรงไว้ เก็บแรงไว้ใส่ผมเองมา
ไปเอ็ด
เออผสมให้เกิน
นี่อย่างนี้ก่อน ทำอย่างนี้ให้รอบก่อนทำแบบเมื่อกี้ให้รอบก่อน
ขึ้นข้างบนเลยสูงข้างบนเลย
ให้รอบก่อน
ตัดเทข้างบน
ระวังกระเด็น
ให้ระวังเบาๆดิ ปุ๋ยแพงเลย ไอ้น้องถือไม้ฟาดอันนึงไม้ฟาดก็
มันก็ตัดไล่ๆมา นี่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  นี่นี่
พอ แรก จ้วงตรงกลางลงมา นั่นแหละจ้วงลงมา นั่นแหละมาไว้ โรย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 รอบๆ ลึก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  ลึก นั่นแหละ
มีคนมาถามบ้างหรือเปล่าแล้วครับ
ก็บอกเขาว่าตรงนี้เขาทำแปลงเขามาตรงใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวจะ
อาจารย์เนี่ยชอบไก่จำเริญใช่ไหม
ครับ
จำเริญไก่จะล่อเป็นคนของอาจารย์นะ
ครับ
ต่อ น้องสาวจำเริญอยู่นามันทำนาร้อยกว่าไร่แล้วมันมีเรื่องเลย
อืม
มันเอาปุ้ยมันมาในโควต้ามันพวกไอ้เพ่ทำนาเป็นคนละ200-300ถ้าให้จำเริญจัดนาได้นะ
พอ
อืม
ส่งมาที่โล่เลย
ทีนี้ก็วิทย์เข้าเหมือนเดิม
คือนา
แล้วเขาอยู่ไหนวันนาเนี่ย
วิทย์เข้าตรงกลาง
นาก็อยู่ที่ทางเลี้ยวเข้ามาในบ้านอาจารย์น่ะ นั่นแหละนั่นเป็นน้องสาวจำเริญ
อืม
ทำนาเยอะ
นี่ไงนะ
นั่นแหละปุ๋ยเคมี
เบี้ย
มันก็ไปเอาปุ๋ยอะไรนี่แหละไม่ใช่อะไรพวกนี้มา แต่ว่าคนที่มันมาปนกับยูเรีย
อืม
เราก็ไม่รู้มาจากไหน แต่เราไม่ได้ทำนาอยู่หน้าเขา บอกอะ ให้จำเริญพายมาก็ได้ อาร์ตนะรู้จักไอ้อาร์ตนะที่ว่า
รู้
นั่นแหละนั่นแหละแม่
แม่อาร์ตเลย
นั่นแหละติดต่อมาจะใต้ตรงฟ้านะ
อ่ะ
นั่นแหละแม่อาร์ต
ไอ้ปุ๊มั่ง ปุ๊
แม่อาร์ตมันแม่มันนะตัวพระอาจารย์ก็เอาปุ้ยมาปล่อยอะไรเนี่ยนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไอ้กินมาฟาด
มีป่า
ลูกแย่ลึกๆดิแล้วงัดขึ้นเลย
แม่อาร์ตที่อา
เออ
ตัวพระทำนา
เบาๆเบาๆขึ้นไปกระเด็นไปนู้น เออ ทั่วยังดูดิทั่วยัง
ยัง
เอาให้เข้ากันเลย
ต้องเกลี่ยอีกรอบอ่ะ
เออ
เม็ดนั้นไม่มีแล้วมีเม็ดเอ็นของ
ฮะ
ที่มันเคยไปไม่
มันคืนกันนะลุง
กล้ากระเทย
อ่า
ลูกเท่าไหร่ฮะตอนนี้
790
โอ้โห
700-800
โหก่อนลูกเป็นพัน
นั่นแหละ 15เลย
นี่ถือว่าลงมาเยอะนะ แต่ไอ้นั่นไม่ยอมลง ไอ้เรือที่
อืม
ไอ้นั่น1,100ตกประมาณ1,000 1,080
อ๋อนี่ว่าไง
ต้นเราก็เลยหนีมาใช้กระต่ายกันหมด
เขียวเขียว
ที่อาจารย์มีป้าอยู่คนมาทำความสะอาดที่โรงเรียนน่ะ เข้าไปเราก็บอกต้องเอาไปผสมนะ ปรากฏว่าแฟนเขาไม่รู้เรื่องเอาเพียวๆไปเลยหวานเลย สูงเท่าหน้าอกเนี่ยข้าว <laughs> เอาไม่อยู่เลยอันนี้มันล้มมาสิมันสูง ล้มเลย
สูงจัง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ครับผม ตอนนี้เราผสมปุ๋ยที่บ้านชาวนานะเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะไปหว่านปุ๋ย
ครับ
ฮะที่แปลงสาธิตที่เราทำไว้เมื่อครั้งที่แล้วที่หว่านครั้งที่หนึ่งไปแล้ว
ที่แปลงสาธิต
อ๋อตรงนู้นนะฮะ
ใช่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 
โอเคครับ
เดี๋ยวไปเจอกันทีที่แปลงสาธิตครับผม
ตอนนี้นะเราก็มาถึงแปลงสาธิตที่เราทำไว้แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็จะลงไปดูว่าลักษณะที่เราหว่านไปครั้งก่อนนะฮะ
ครั้งแรก
แล้วมาดูว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันยังเขียวอยู่ไหมเรามาดูกันอีก
อ่า ใส่116
ว่าจิวโชทวะ เหรอ วันอาทิตย์ว่างเฮ้ยวันอาทิตย์ไม่ว่างวันอาทิตย์
นั่นคือแปลงข้าวครับ นี่คือที่เราหว่านปุ๋ย รอบแรกไปแล้ว
อันนี้ก็คือแปลงสาธิตที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวทำการใส่ปุ๋ยรอบสองนะซึ่งเราผสมเรียบร้อยแล้วนะพร้อมที่จะหว่าน นะครับ เดี๋ยวอีกรออีกสักแป๊บหนึ่งครับ ดูเนื้อมันด้วยซูมเข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย
นี่คือปุ๋ยที่ผสมแล้ว กับสูตรเสมอ15 3ตัวกับปุ๋ยซุปเปอร์เทอร์โบของเราจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ สีมันจะคล้ายคลึงกันมาก
เขาเก็บลวดไปอย่าง แล้วไม่เก็บหนาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะตัก ให้เต็มถัง เพราะลุงเขาไม่เหนื่อย ลุงแข็งแรง
แกถามลุงหรือยัง
ลุงบอกมาเลยจัดมาเลยฟิต
ดูกอข้าวแก
ยัง
ยัง
ไม่ถึงเวลา
เม็ดเดียวแต่กอใหญ่
ไม่ถึงเวลา กินนะ กินยังเหมือนกัน
ดีพี่ดี เอามาก็ มาแล้ว ดูการสไลด์ของข้อมือ
แกจะอธิบายไปถึงนั้นทำไม
ดินนุ่มไหมพี่
ดินแข็งไหมลุง ดินนุ่มดี
เกษตรกรของฉันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เนี่ยฝุ่นไม่ค่อย